ปล่อยออกมาแบบไม่มีกั๊กสำหรับแนวทางงวดนี้เลขเด็ดปรางทิพย์วันที่ 16 สิงหาคม 2566 หนึ่งในสำนักใบ้หวยเจ้าดังที่ออกมาให้เลขกับเหล่านักเสี่ยงโชคได้รอลุ้นกันอยู่เรื่อยๆ และในวันนี้ทีมข่าว Bright Today Bright Today เลยไม่รอช้าที่จะพาคอหวยทุกท่านไปส่องแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้จากปรางทิพย์ด้วยกัน ว่าแต่จะมีเลขอะไรบ้างที่น่าสนใจ เราไปดูพร้อมกันเลยสำหรับแนวทางเลขเด็ด ปรางทิพย์ในงวดวันพุธที่วันที่ 16 สิงหาคม 66 ปรางทิพย์ก็ไม่พลาดออกมาบอกใบ้ให้แฟนๆ ได้ตามกันในสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว @prangthip68 โดยเธอระบุแคปชั่นเอาไว้สั้นๆ ประกอบรูปแนวทางระบุ 16 สิงหานี้นะคะ ซึ่งเลขทั้งหมดประกอบด้วยเด่น 4-6 เลข 2 ตัว 41 42 43 16 26 36 ทั้งนี้หากใครที่กำลังมองหาแนวทางเลขที่ใช่ เพื่อใช้ในการลุ้นโชคซื้อลอตเตอรี่ แต่ยังไม่รู้จะซื้อเลขไหนดีก็สามารถเอาหวยปรางทิพย์วันที่ 16 สิงหาคม 66 ไปลองหาซื้อกันดูได้นะ เพราะไม่แน่เลขจากลูกสาวซาตานคนนี้อาจจะมาพร้อมโชคก้อนใหญ่ส่งท้ายเดือนสิงหาคมก็เป็นได้